เนี่ยจอดให้มันโค้งตรงนี้ก็ได้นะบูม ยังไม่หมดเลยนะบูมเหลือเยอะเลยอะ เลือกเอาเลยครับลูกค้าคุณลูกค้าเลือกเลือก
เหรอ
โอ้โห
เลือกเลยครับ
เหรอครับมันลดได้อยู่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เลือกเอาเลยครับอยากได้ทะเบียนไหนครับ
พี่ดูป้ายทะเบียนดิพี่ดูป้ายทะเบียน
เฮ้ยช่วยดูป้ายทะเบียนหน่อยดิ
ใครใครมาก่อนได้ก่อนนะเอาจริงๆอ่ะ
ฟรีได้ไหมนะ
332สวยปะหรือ411สวยปะ
เฮ้ยตะวันอย่าลบนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูตบ
มันแลกมันแลก
ไม่ได้กูขายรถอยู่
ลุงครับผมเอา800คันนึงนู่นน่ะ
ได้เลยแป๊บนึงใกล้หมดละ เย้หมดแล้วเอาคันไหนครับ เอาคันไหนเอาคันไหน
800 เนี่ย
240ครับ240
หกคันนะพี่
เฮ้ย204 204 204
โอ้ยเกือบโอนละ
เฮีย204เกือบ เลขอะไรเลขอะไร
นะครับลุง เลข531ครับลุง
เอาไปเลยครับสุดหล่อ
ขอบคุณครับลุง
ขอบคุณครับลุง
มีใครอยากได้คันไหนครับ
เก็บอะ
เดี๋ยวละผมเท่าไหร่อีกเนี่ยมี
ก็ ก่อนราคาตลาดนะ
200,000ทั้งตัวแสนเดียวทั้งตัวเนี่ย
ไม่นี่รถใครวะรถกูปะ
คุณ
ไม่ใช่วะไม่ใช่รถกู รถกูตั้งแต่คันนี้
ผมว่า ผมว่าจำผิดคนแล้วนะครับคุณผู้ชาย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 16มีใครอยากได้รถไหมครับมีใครอยากรถไหมครับ
524ครับ
อยากได้ครับอยากได้ครับมี100,000ขายไหมครับลุง
ขอบคุณครับ
ผมมี200,000อะลุง
ใครไปหาคนซื้อได้จาก4 ล้านเดี๋ยวให้เลยหลักแสนหนึ่งช่วยทำงานหน่อย
ใช่แล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
ใช่หรอ
หาให้
ใช่
เอาดี
คุณแสนดีเดี๋ยวผมหาให้
ลุง
ว่าไง
ลุงจะประมูลนามแก๊งลุงจะเข้าแก๊งก่อนไหมแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุด
ครับขายเท่าไหร่
JK อะไรเงี้ย
ขี้เกียจเปลี่ยนนะดิ
ลุงกระเป๋าอะไรครับลุง
อ๋อ
204กูไม่ได้เอาเงินมึงมานี่ถ้ากูเอาเงินมึงมามึงค่อยว่าไอ้เหี้ยมันไม่ดำซะหน่อย
แต่ว่า ใช่เขา เข้าใจแต่แบบบางทีแบบคนอื่นเขามองไงอะไรเงี้ย
อ่ะใครไปมองใครมองมึงไปดูดิว่าใครมองเดี๋ยวกูตบเลยไปใครมองไปถามดิว่าใครมองกู อะไร
เปล่าเปล่าครับ
เหี้ยมันอยู่ในประเทศไง
อันนี้รถอะไรครับลุง
กระเป๋าแล้วครับ
204ฟูเรีย
มันฟูเรียนี่
เออมึงดูดิกูเปิดได้คนเดียวมึงดูดิ
อันนี้รถลุงเหรอเนี่ย
ใช่หมดเลยเนี่ย
เอาผมคิดว่ารถใครวะมันจอดเนี่ยผมก็คิดว่ารถประมูลพอตอนแรกเข้ามา
ลุงครับลุง
ครับ
ไอ ไอ้ที่ผมขายได้หนึ่งคันเนี่ยคุณลุงขายผมหลักแสนเลยเหรอ
เออให้มึงแสนหนึ่งอ่ะในหน้าไงเออ
เอาจริงดิเอาจริงดิอ่าได้โอเค
ไหนอะใครซื้ออ่ะ
คือให้ผมนายหน้าเฉยๆใช่ไหม100,000
เออ โอ้ยกูเยอะป่ะเจ๊
ลุงจะขายหมดเลยเหรอครับ
ใช่
อันนี้โอเคเดี๋ยวผมช่วย แป๊บนึง
ขายก่อนประมูลอ่ะมึงว่าไงอ่ะไอสัตว์ ไอ้ยบูมเอาไอ้นี่มาก็ได้อ่ะมึงเอาบัตรแก๊งกูออกเดี๋ยวกูมีที่เปลี่ยนสกรีนสุ่มผู้เล่นเดี๋ยวนะกูสุ่มแล้วนะ กูเป็นชุด JK ก็ได้
อ่าโอเคได้ครับเดี๋ยวผมพาไปได้ไหมครับ
นี่ไงกูเปลี่ยนตรงนี้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมงั้นติดผมติดต่อให้แป๊บนึง
มึงดึงมันออกไม่ได้เหรอ
ดึงไม่ได้ครับดึงไม่ได้
JK ชุดเลขอะไรวะ
เดี๋ยวผมถามให้แล้วกัน
ไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์ตอแหล
เหมือนเป็นเต็นท์รถอะมึงเลือกทะเบียนได้เลยอะ
เฮ้ย JK ชุดเลขอะไรอ่ะ
AK ชุดเลขอะไร
ไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้
เดินประมูลนะครับลุง
แม่งกูกลับมารถกูหายชัวร์ป้าบ
สวัสดีครับพีซี